สักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นอกจากนี้จันทบุรียังมีโบราณสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์อีกมากมาย วัดตะปอนน้อยที่มีจิตรกรรมฝาผนังอายุกว่า สี่ร้อย ปี ค่ายนันวงศ์สร้างในสมัยรัชกาลที่สามยังมีปืนใหญ่อยู่บนกำแพงค่าย กราบสักการะหลวงพ่อใหญ่พระคู่บ้านคู่เมืองจันทบุรีที่วัดโยธานิมิตร อลังกรเจดีย์อนุสรณ์ที่ย้ำเตือนว่ารัชกาลที่ห้าทรงโปรดเสด็จมาน้ำตกพลิ้ว ชมตึกแดงอาคารที่ฝรั่งเศสสร้างขึ้นอายุกว่าหนึ่งร้อยปี เจดีย์อิสรภาพอนุสรณ์สถานหลังฝรั่งเศสถอนกำลังจากจันทบุรี วังสวนบ้านแก้วพระราชฐานของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด และอย่าลืมแวะไปชมศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า ยิ่งได้เดินทางตามรอยบูรพกษัตริย์กู้ชาติและประวัติศาสตร์ของจังหวัดจันทบุรียิ่งทำให้เราภูมิใจในความเป็นไทย คิดถึงจังคิดถึงจันทบุรี
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของเสด็จพ่อรห้าทำให้ตราดกลับมาเป็นไทยอยู่บนผืนแผ่นดินไทยมาจนถึงปัจจุบัน ตราดรำลึก หนึ่งร้อยสิบหก ปี ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงเวลาที่ชาวตราดและชาวไทยจะได้แสดงออกถึงความจงรักภักดี พร้อมเทิดไท้เฉลิมฉลองผ่านกิจกรรมการแสดงแสงสีเสียงมัลติมีเดีย และอากาศยานบนท้องฟ้าที่ทันสมัย ตื่นตาตื่นใจ การละเล่นการแสดงของลูกหลานชาวตราดร่วมทำบุญเมืองถวายเครื่องไทยธรรม ชมการรำบวงสรวงและชมริ้วขบวนอันสวยงามในพิธีเปิดงาน ตลอดงาน ชมการแสดงของศิลปิน นักร้องการออกร้านจำหน่ายสินค้า นิทรรศการและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานวันตราดรำลึกครบรอบ หนึ่งร้อยสิบหก ปี ณ บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดตราด
พบกับงานประจำปีสุดอลังการตระการตาที่ปราสาทสะดกก๊กธม โบราณสถานขนาดใหญ่ที่สุดแห่งภาคตะวันออกของประเทศไทย สะท้อนวิถีอารยธรรมโบราณกว่าพันปี ชมชิมช็อปเพลินๆกันที่ตลาดวัฒนธรรม พบกับการออกร้านสาธิตจำหน่ายสินค้ามากมาย และห้ามพลาดโดยเด็ดขาดกับการแสดงแสงสีเสียงสื่อผสม ชมปรากฏการณ์พระอาทิตย์ขึ้นลอดซุ้มประตูปราสาทหนึ่งปีมีครั้งเดียว ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง มีนาคม พบกันที่อุทยานประวัติศาสตร์สะดกก๊กธม อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ตอบให้เคลียร์ประจำวันนี้นะครับวันสองวันที่ผ่านมานะครับถ้าใครติดตามในโลกออนไลน์ เราจะได้เห็นความน่ารักของร้านร้านหนึ่งฮะที่อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองนะครับ ความน่ารักของร้านร้านนี้นะครับ ที่หลายคนอดยิ้มไม่ได้ เนื่องจากว่ามีสองพ่อลูกนะครับไป รับประทานอาหารที่นั่น เนี่ยฮะนี่เป็นร้านชาบูฮัลโหลชาบูที่อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองนะฮะ คลิปนี้ทางเจ้าของร้าน มอบให้เราเมื่อวานนี้นะครับรวมสี่คลิปแต่ว่า มีสองคลิปที่ลักษณะใกล้เคียงกัน นี่เป็นคลิปแรกนะฮะคุณผู้ชมจะเห็นซ้ายมือนะครับ เป็นสองพ่อลูกที่เดินเข้ามานะฮะเรื่องของเรื่องทางเจ้าของร้านบอกกับเราว่า คือสองคนนี้เดินเข้ามาเพื่อที่จะมารับประทานชาบูในร้าน ปรากฏว่า พ่อนะครับมีเงินไม่พอนะครับคือที่นี่เป็นร้านบุฟเฟ่ชาบูนะฮะผู้ใหญ่เนี่ยสองร้อยสามสิบเก้าบาทส่วนเด็กหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท สองคน มีเงินไม่พอครับเด็กก็ จะไม่รับประทานปรากฏว่าทั้งสองคน ก็เลยลุกออกจากโต๊ะไปเนี่ยนะฮะคือเงินไม่พอก็ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวไปกินที่อื่น เด็กในร้านได้ยินก็เลยวิ่งไปบอกเจ้าของร้านนะฮะเนี่ยฮะ กำลังจะเดินออกจากร้าน ปรากฏว่าเด็กในร้านก็วิ่งไปบอกบอกว่า เอาละ ถ้าเงินไม่พอไม่เป็นไร เดี๋ยวนั่งกินทั้งคู่นี่แหละฮะเจ้าของร้านให้นั่งกิน นะครับไปคุยอยู่ได้สัก พักหนึ่ง ทั้งคู่ก็เดินกลับเข้ามานั่งที่ร้าน ที่โต๊ะเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะฮะคือราคาต่อหัวเนี่ยผู้ใหญ่สองร้อยสามสิบเก้า เด็กหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะฮะแต่ว่าด้วยความน่ารักของทั้งสอง พ่อลูกนี้นะครับเจ้าของร้านก็บอกอ่ะไม่เป็นไร นี่นะฮะแต่เผอิญว่าช่วงที่กำลังนั่งกินเนี่ย ปรากฏว่าได้ยินสองคนพ่อลูกบอกว่านี่เป็นวันเกิดของลูก เจ้าของร้านก็เลยให้เด็กนี่แหละฮะวิ่งไปซื้อ ขนมเค้กที่เซเว่นมาใกล้ๆนี่นะครับแล้วก็เดินเอามาให้แบบนี้นะฮะ คือพ่อลูกก็ ก็แปลกใจนะฮะมีบางช่วงหันมามองเจ้าของร้านแล้วก็ตบมือนะฮะเพราะว่าเด็กในร้านเนี่ย ร้องเพลง Happy Birthday ให้คือพ่อเนี่ยท่าทางดีใจมากเพราะไม่คิดว่าทางร้าน จะใจดีขนาดนี้นะฮะ บางช่วงเมื่อวานเมื่อคืนผมนั่งดูคลิปนะฮะคุณพ่อเนี่ย หยิบกระดาษทิชชู่ ออกมาลักษณะคล้ายกับเช็ดน้ำตานะฮะเดี๋ยวจะมีให้ดูคลิปเรื่อยๆนะฮะนี่เป็นความน่ารักที่เกิดขึ้น ในสังคมไทยขณะนี้นะครับคุณผู้ชม เอ่อใครจะเชื่อนะฮะ ว่า ยังมี คนใจดีแบบนี้ อีก นะครับนี่นะฮะนี่เป็นช่วงที่กำลังเป่าเค้กวันเกิดกัน คือเป็นเค้กเป็นงานเป็นวันเกิดของลูกสาวนะฮะ คนที่เข้ามารับประทานอาหารนี่นะฮะ เนี่ยถ้าคุณผู้ชมเห็นนะฮะ คือคุณพ่อจะหยิบกระดาษทิชชู่มาแล้วพยายามซับคล้ายกับซับน้ำตา ดีใจหรือเปล่าไม่รู้แต่ภาพที่ปรากฏออกไป เป็นเราเราก็น้ำตาซึมเหมือนกันนะฮะ คือก็ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้นะครับ เออเจ้าของร้านก็ใจดีใจดีมาก นี่นะฮะ โอ้วันสองวันคลิปนี้นี่มีบางช่วงกอดกันด้วยครับคุณผู้ชม คือไม่คิดว่าวันเกิดลูกจะมีคนใจดีแบบนี้นะฮะรับประทานฟรีไม่เท่าไหร่แต่ทำเซอร์ไพรส์เล็กๆให้ เออนี่มันเป็นแง่มุมที่เกิดขึ้นในสังคมไทยปัจจุบันฮะคุณผู้ชม อืมเห็นแล้ว